มา มาขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วนะสลาด้าฮะสองตัวครับ เอาลงไปเลยฮะ เอาไปลดเกาะกัน แล้วก็เดี๋ยวเอาไทนี่ลงไปเผื่อทำภาษานักรบนะฮะ รอบแรกเนี่ยฮะเจอกับปีศาจครับ ฝั่งเขาก็มีสลาด้าเหมือนกันนะฮะ แต่ก็มี Shadow Demon ฮะมาเป็นโบนัสติดตัวฮะตอนใช้ skill โดยรวมเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบนะ เพราะว่า Shadow Demon เนี่ยตีฟรีเลยครับ และขนาดตอนนี้ฮะเขายังไม่ได้ใช้ skill นะฮะ เราก็เหลือแค่นี้แล้วอ่ะไอ้นี่โยนไปครับซาตานฮะ แล้วก็เก็บสลาด้าของเขาไปยังไม่ได้ slow แล้วก็ไม่น่าจะรอดครับ โอ้โห แพ้ไปในรอบนี้ฮะ
A battle ebbs and flows.
โอเคครับ ไอเทมรอบนี้ฮะ เดี๋ยวสุ่มใหม่ดีกว่า อ่ะ ได้มาเป็นหน้ากากดูดเลือดแล้วกันนะฮะ โห Legion มาขนาดนี้ไม่มีปีศาจผมไม่เล่นนะฮะ หรือว่าเราจะลองดูดีฮะ ดึงมาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูสุ่มฟรีฮะ ออกมาเป็นโอเคฮะ สลาด้าไม่ได้เล่นละ Legion
No one gets
มีทัชมาให้พร้อมอีกตัวหนึ่งฮะ ก็ไปนักรบได้พอดีเลย โอเคฮะ ไปแบบนี้ก่อน แล้วก็ถ้าเล่นสลาด้าเนี่ยอาจจะไปทาง full นักรบด้วยนะฮะ ต่อไปครับเราเจอกับ Bloodseeker ฮะ ดูเหมือนว่าจะมีหมวก Ogre Cap นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใครฮะ อ่ะ Bloodseeker โตขึ้นมาแล้วฮะ อยู่ที่เวนอมนี่เอง Bloodseeker ก็โดนแรงมากครับ เรียบร้อยฮะ ตายไปเหลือแค่ Chaos Knight ตัวสุดท้ายฮะ รอบนี้ชนะครับ
He fought well. We fought better.
หรือว่าเราจะเอาป่าเถื่อนสักขั้นหนึ่งดีนะ อ่ะ ไทนี่ฮะ คิดว่าเดี๋ยวก็คงเจอละมั้ง ดึงมาก่อนแล้วกันนะฮะ เก็บ stack Bristleback ด้วย โอ้โห มารัวๆฮะสลาด้าวันนี้มันเป็นวันของสลาด้านะฮะ แล้วก็ได้ Bristleback มาอีกตัวหนึ่ง
Look, more
รอบนี้ครับเจอกับแม่นปืนฮะ มีป่าเถื่อนแล้วก็ดูดแม่นปืนออก Bloodseeker ฮะ แต่ไม่มีสายโลหิตนะ แล้วฝั่งเขาฮะลงมาสี่ตัวแล้วนะครับ Nature's Prophet ฮะสองดาวฮะที่เหลือยังหนึ่งดาวอยู่ Bloodseeker ตอนนี้ก็ติดอยู่กับทัชฮะ ซึ่งก็ไม่มีสายโลหิตนะ ก็อาจจะไม่ได้โหดมากมายฮะ เรียบร้อยครับตายไปฮะ เหลือแค่ Nature's Prophet ตัวสุดท้ายฮะลดเกราะไปแล้วก็ให้เพื่อนเก็บเอาฮะ แล้วสลาด้าเนี่ยมันคู่กับกำยำได้ค่อนข้างดีนะครับ ช่วยให้ Bristleback หรือตัวอื่นที่เป็นกำยำเนี่ยเก็บ kill ได้ง่ายขึ้นฮะ ผมก็เลยยอมขายไทนี่เพื่อมาเอา Bristleback นะทำเผื่อๆไว้ฮะ เผื่อว่า Juggernaut จะโผล่มา ก็อาจจะไปทาง full Warrior แล้วก็กำยำได้เหมือนกันนะฮะ มาต่อกันดีกว่าฮะ เมื่อกี้นี่แบบไม่เจอตัวอะไรดีเลย รอบนี้เราก็เจอกับ Bloodseeker ฮะ มีภาษานักรบขั้นหนึ่ง หนึ่งดาวล้วนฮะแต่ลงมาสี่ตัวแล้วนะครับ คาดว่าจำนวนของเขานี่น่าจะไม่มีผลอะไรกับเรานะ เพราะว่าสลาด้าเนี่ยเรามีหน้ากากดูดเลือดฮะ แล้วก็สองดาวครับ เก็บไปหนึ่งแล้วฮะ และสลาด้าของเขาครับ ก็ตายไปอีกหนึ่งตัว Bloodseeker หนึ่งดาวฮะ ไม่มีผสานสายโลหิตฮะ ตีไม่โหดเท่าไหร่ครับ เรียบร้อยฮะ ชนะไป ไอเทมรอบนี้ออกมาไม่ถูกใจเลยครับเดี๋ยวเรามาสุ่มใหม่กันดีกว่าฮะอ่าน่าจะได้เนี่ยมาฮะมีด blink วันนี้มันเป็นวันของสลาด้าฮะอ่าสมมติว่าทำสามดาวเนี่ยมันจะไปกับอะไรได้บ้างฮะสลาด้าเนี่ยผมยังคิดไม่ออกเลยฮะถ้าไปกับฟูลเลอร์มันก็ได้อยู่แต่ฟูลเลอร์มันต้องคู่กับอะไรสักอย่างฮะตอนนี้ก็คิดคิดว่า Troll แล้วกันหรือไม่ก็ไปทาง healer นะเน้นๆเกมยื้อนะฮะแล้วก็ให้สลาด้าเนี่ยลดเกราะให้ Troll เนี่ยตีแรงขึ้นแผนๆไว้ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าตัวจะมาไหมตอนนี้ก็ได้สาม Troll มาแล้วรอบนี้ครับก็เจอกับนักรบป่าเถื่อนครับผมเอาสลาด้าลงไปสองตัวนะฮะก็จะลดเกราะได้ค่อนข้างดีขึ้นนะแต่ถ้าด้านหลังของเราเนี่ยมีตัวยิงฟรีสักหน่อยครับผมว่าน่าจะเด็ดมากเลยนะฮะก็เลยอาจจะหยิบ Troll มาเนี่ยแหละโจมตีเร็วด้วยถึงแม้ว่าจะไม่แรงนะแต่โดนลดเกราะขนาดนี้แล้วฮะเดี๋ยว damage มันจะมาเองนี่ก็คือที่คิดคิดไว้นะฮะส่วนในรอบนี้ฮะก็ไม่ไหวครับไม่มีตัวตี วันนี้ตัวสองดาวมันมาแปลกๆนะฮะก็อาจจะได้เห็นทีมแปลกๆมาลองดูฮะว่าจะ work ไม่ work ฮะที่คิดไว้ก็คือไปทางฟูลเลอร์แล้วก็ Troll นะ รอบนี้ครับเราเจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะเสียดายฮะไทนี่ขายไปต้นเกมแล้วก็ไม่โผล่มาเลย <laughs> ส่วนในรอบนี้ฮะฝั่งเขานี่ยังไม่สองดาวสักตัวฮะแต่เขาก็ลงมาสี่ตัวเหมือนกันพัสของเรา blink ไปด้านหลังฮะก็ได้ตีฟรีฮะไลแคนก็แปลงร่างแล้วฮะก็โอเคฮะกำยำฆ่าไม่ได้ก็โอเคละถึงแม้ว่าจะตายเพราะไลแคนฮะไม่เป็นไรครับแต่ก็ไม่ตายด้วยแหละมั้งเนี่ยฮะเรียบร้อย มาต่อกันครับตอนนี้ก็เก็บตังค์ฮะให้ถึงสามสิบบาทแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งรอบนี้เจอกับป่าเถื่อนฮะไลแคนสองตัวฮะแล้วก็แม็กนัทหนึ่งตัวนะไลแคนกับแม็กนัทนี่ต้นเกมค่อนข้างโหดมากเลยนะฮะพอแปลงร่างเป็นหมาป่าได้แล้วก็ตีกระจายได้อีกเนี่ยโอ้โหเจ็บมากๆฮะเรียบร้อยฮะเก็บไปหนึ่งแต่ลูกๆหมาป่าเนี่ยโอ้โหบ้านเบิดเลยฮะน่าจะไม่ไหวครับรอบนี้ก็แพ้ไปฮะ แพ้ศูนย์แต้มฮะได้สุ่มฟรีโอ้ยกำไร อ่ะมาแล้วฮะไทนี่ทำไมขายเนี่ยได้สองตัวแล้วนะเนี่ยขายไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> คิดว่าจะปั้นกำยำเนี่ยนะฮะจักรนอตก็มาแล้วฮะอาจจะเก็บไว้ก่อนนะฮะแต่ก็ไม่มีผสานกำยำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทางโทนะอย่างน้อยมันก็จะมีฮงมีฮิวอะไรบ้างนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับแอสซินฮะมีบัตซีเกอร์ฮะและจักรนอตฮะผมว่าไม่เล่นดีกว่าไม่มีกำยำฮะก็เอาตัวอื่นมาแทนดีกว่าฮะและในรอบนี้ครับเขามีแค่บัตซีเกอร์สองดาวนะนอกนั้นยังหนึ่งดาวล้วนฮะแล้วฝั่งเรา warrior นะฮะก็เข้าทางเราอยู่เขาก็จะตีไม่ค่อยเข้านะฮะเรียบร้อยครับรอบนี้ชนะไปฮะ โอเคครับไอเทมรอบนี้ฮะมีด blink อีกแล้วเหรอผมว่าเอา Desolator ดีกว่าเดี๋ยวเราทำภาษาโทเนี่ยมันก็จะตีเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็น่าจะ work อยู่นะฮะ เข้าสู่รอบที่เก้าครับมีพัดมาอีกตัวหนึ่งครับไปเดี๋ยวลงเลเวลกันก่อนฮะตอนนี้ก็ลังเลอยู่ฮะว่าจะไปอัศวินด้วยดีไหมเอามาคู่กับแบทไรเดอร์ฮะแต่ก็ยังไม่แน่ใจอะเดี๋ยวรอดูก่อนเลยกันฮะว่าตัวไหนมาบ้างนะครับ วันนี้ Bloodseeker เยอะแฮะ แล้ววันนี้ฮะก็เจอกับ Bloodseeker ฮะ Ogre Magi สองตัวฮะมาสังเวยครับ มี Tiny ตัวหนึ่งฮะสองดาวแล้วก็ Maiden ฮะสองดาวแล้วเช่นกันนะครับ Tiny ของเขาก็ใกล้จะตายแล้วฮะโดนสลาด้าเจาะเกาะไปฮะ ตอนนี้ก็แจกบานเบอร์ฮะ Ogre Magi นี่ก็ตัวขาวหมดแล้วนะฮะน่าจะโดน debuff ไปหมดแล้ว เรียบร้อยฮะตีแบบนิ่มๆเลยนะ แต่ตัว stun ของเราก็ไม่เหลือแล้วเช่นกันฮะหยุด Bloodseeker ไว้นะฮะตีแรงก็จริงครับแต่ไม่มีตัวหยุด
White Spire will remember the day I graced it.
ดึงแหลกฮะจังหวะนี้ ลูน่าก็ อัศวินฮะดึงมาไว้ก่อนเผื่อขึ้นสองดาวได้ก็จะเล่นนะ และ Underlord รอบนี้ฮะเล่นอะไรดีเอ่ยดูครับออกมาสี่ support เลยฮะโอ้โหบ้าบออ่ะผมเลือกเอนโนมาแล้วกันนะอย่างน้อยยังได้ heal แต่ถ้าไปทางจุนไปคู่กับทีมแท้งก็โอเคอยู่นะช่วยชะลอ damage ได้ค่อนข้างดีและตัวรอบนี้มาครับไม่รู้จะขายอะไรดีลูน่าลูน่าถ้าเอามาเก็บไว้ทำ damage คู่กับโทก็ดีอยู่ฮะ Chaos Knight ออกไปก่อนแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวลงเวลฮะไปเลเวลห้านะฮะแล้วก็ยังล้นอยู่เอ่ออะไรลูน่าไม่เอาแล้วก็ได้อะโอ้มีไนท์เนี่ยผมเก็บไว้จะทำประสาน healer นะฮะ คู่กับดัสเซลเผลอๆก็อาจจะไปทาง full healer ด้วยเช่นกันนะอ่ะและไทนี่ครับเพิ่งจะมาลุงนี้สุ่มฟรีก่อนดีกว่านะ <laughs> รอบนี้ฮะเราเจอกับ Bloodseeker ฮะมี Legion Commander ด้วยนะฮะมีสองดาวตัวเดียวฮะเป็นไมเดนนะครับไทนี่ของเราก็โดน duel เรียบร้อยฮะตายไปตัวหยุดไม่มีแบบนี้ฮะ Bloodseeker ใครจะหยุดละฮะแบบนี้แล้วเขาก็มา duel อีกตัวนึงครับเรียบร้อยฮะเราได้ buff และ Bloodseeker ฮะตัวสุดท้ายครับหยุดไม่อยู่ฮะตีโคตรแรงเลยเหลือสลาด้าตัวสุดท้ายครับโอเคฮะได้อยู่ฮะตัวนี้มีหน้ากากดูดเลือดนะ จริงๆไปผสาน healer คู่กับเอนโนสาย heal ก็ดีเช่นกันนะทำให้ผล heal ที่ได้รับเนี่ยน่าจะแรงขึ้นนะฮะก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะระหว่างจะไป full Troll หรือจะไปทาง full healer แต่ Troll อาจจะมีขั้นหนึ่งอยู่ละแล้วเดี๋ยวในรอบนี้ครับผมเอา damage ไปช่วยอีกตัวหนึ่งดีกว่าเอาเป็นแบทไรเดอร์แล้วกันเดี๋ยวพอทำประสานโทได้ฮะเขาก็จะยิงได้รวดเร็วขึ้นก็อาจจะมี damage ขึ้นมามากขึ้นนะฮะ แล้วรอบนี้ครับก็เจอกับกำยำครับมีสแนปไฟฮะมาเป็นสองดาวครับแล้วก็วิสเซนแบ็กสองดาวรวมทั้งพัดอีกฮะสองดาวเกมนี้ถ้าฆ่าวิสเซนแบ็กได้ก่อนนี่ก็จบแล้วนะฮะเรียบร้อยครับตายไปฮะตัว damage น่าจะหมดแล้วฮะตรงนี้เหลือแต่สแนปไฟฮะซึ่งยิงช้าหน่อยแล้วก็โดนสลาด้าลดเกาะไปด้วยฮะตีแรงขึ้นด้วยนะครับเรียบร้อยฮะชนะไป เหลือเอนโนตัวเดียวฮะเกือบแพ้ไปเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโทรมาอีกตัวฮะไม่สองดาวเลยสักตัวไปครับเลเวลหกก่อนดีกว่าเดี๋ยวทำประสานโทสักขั้นหนึ่งนะฮะดัซเซลเอามา heal ผมว่าเอาวิจ็อกเตอร์ดีกว่านะฮะมีกระโหลกปลาและ stun ได้
Time to break some faces.
รอบนี้ฮะก็เจอกับสายเวทฮะมีป่าเถื่อนธาตุพื้นฐานสตอมสองดาวฮะแม็กนัทสองดาวแล้วก็ทัศสองดาวเช่นกันฮะอยู่กับจุนสาย sup นะตอนนี้สลาดาก็แจกรถก่อฮะจุนตายไปอย่างรวดเร็วครับขอแค่ยืนให้ไหวฮะเดี๋ยว damage มันจะมาเองนะฮะเนี่ยแหละฮะว่าจะเล่นเป็นสาย healer สลาดาลดเกาะรัวๆฮะแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป ดูดูแล้วฮะสลาด้าสองตัวนี้น่าจะดีกว่าหนึ่งตัวที่เป็นสามดาวนะ ถึงแม้ว่าจะลดเกราะได้น้อยกว่า แต่มันทั่วถึงมากกว่านะฮะ มิดบลิงก็มาจัง เธอต้องการอะไร เอามาเป็นซิลเวอร์เอดดีกว่าฮะ เจอกำยำเดี๋ยวเอามาปิดโบนัสติดตัวนะฮะ โอเคครับ ทัสมาเป็นสองดาวแล้วฮะ จะได้มี damage มากขึ้นนะ และสลาด้าก็มาอีกตัวนึงฮะ บอกอยู่แบบแบบว่าจะแค่สองดาว เล่นแบบสองตัวแต่จะสามดาวแล้วฮะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับสปิริตฮะ โอ้โห ยืนเรียงกันอย่างกับบอยแบนด์นะเมื่อกี้ ดูดูแล้วฮะ น่าจะไปสปิริตวอยเนี่ยแหละฮะ ลงครบมาสี่ตัวแล้วฮะ แล้วก็เริ่มทำอินิกมาทำวอยแล้วนะ แต่หนึ่งดาวยังเยอะอยู่ฮะ ก็น่าจะพอสู้ไหวอยู่ฮะ Delta Slam น่าจะยังไม่ออกนะ เรียบร้อยฮะ ติดกระโหลกของวิทด็อกเตอร์ไปชนะไปในรอบนี้ฮะ
It was nice to have a proper challenge.
นี่ฮะ มันต้องอย่างนี้ฮะ ขึ้นสองดาวกันไปเลยสามตัวรวดเดียว ซึ่งแบบนี้เนี่ยตัวต่อไปที่เราจะเอาลงไปก็โอมนิไนก็ได้นะ เอามาทำอัศวินแล้วเดี๋ยวเอาวิสด็อกเตอร์ไปเปลี่ยนกับดัสเซลนะฮะ ได้ผสาน healer มานิดนึง รอบนี้ฮะก็อยู่กับสปิริตเวทฮะ วันนี้ก็สปิริตเต็มไปหมดเลยเหมือนกัน ซึ่งทีมนี้ก็สปิริตครบสี่ตัวแล้วนะฮะวอยสปิริตสองดาวแล้วด้วย ลดก่อแบบเจ็บมากๆอ่ะ ฝั่งเรานี่ก็รอไททันเตอร์นะ จะได้ทำเป็นเคลือบเกตฮะ แล้วก็ฟูนักรบแล้วก็เรียบร้อยไปฮะ Delta Slam โหหายไปเพียบเลยครับ ตอนนี้ก็ไทนี่โยนไปเรียบร้อยฮะ เก็บงานต่อเหลือแค่สตอมตัวสุดท้ายครับ ชนะไปในรอบนี้ฮะ เข้าสู่รอบที่ สิบห้า ฮะ เดี๋ยวผมลงเลเวลดีกว่าไปเลเวลเจ็ดนะ แล้วก็เอาโอมนี้ได้ลงไปฮะ ได้ประสานอัศวินมาขั้นหนึ่ง แต่เดี๋ยวจะลองยังไม่เปลี่ยนเป็นเดซเซลนะฮะ เพราะว่าตอนนี้กระโหลกของวิ t ด็อกเตอร์ก็ช่วยสตง stun ได้ดีอยู่ รอบนี้ก็เจอกับบัตซีเกอร์ฮะ มีเวทแล้วก็ธาตุพื้นฐาน Keeper of the Light เขาก็มาแล้วนะฮะ แต่ไทนี่ก็เข้าไปล้วงฮะ โดนโยนไปยังไม่ตายฮะ มีใครเก็บงานต่อไหมเรียบร้อยฮะ Witch Doctor stun ทำให้ชาร์จไม่ได้นะ เนี่ยแหละฮะข้อดีของ Witch Doctor ส่วนแนวหน้าเนี่ยซาราด้าสองตัวฮะ ก็ลดเกาะกันรัวๆรอบนี้ก็ชนะไปฮะ นิ่มเลยนะฮะ แค่ใส่ซาราด้ามาแค่สองตัว
We fought with honor.
แผนนี้ก็คงใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมจนถึงกลางเกมนะฮะ พอท้ายๆเนี่ยผมว่าซาราด้าสองตัวนี่ลดเกาะไม่ทันแน่นอนฮะ รอบนี้เจอกับดูอิดปาเทือน และรอบนี้ก็ลองเปลี่ยนดัสเซลลงมาฮะ เอาผสาน healer ดูซิว่าจะ heal แรงขึ้นมากแค่ไหนนะ แต่ก็ดันมาเจอบัตซีเกอร์ในรอบนี้ฮะ โอ้โหไม่มีตัวหยุดเลย ก็ต้องหวังพึ่งไทนี่หรือทัชครับไปเสยฮะ รู้สึกว่าบัตซีเกอร์ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปนะ โอเคฮะ รอบนี้เราก็ชนะไปครับ ดูเหมือนว่าจะ work อยู่นะฮะสำหรับผสาน healer มาคู่กับเอนโน
I'll kill anyone.
ส่วนไอเทมรอบนี้ฮะ ผมว่าผมจะหยิบไอเทมเก็บไว้ให้โทวอลอดเดี๋ยวโทวอลอดจะโผล่มาไหม <laughs> อ่ะลองดูฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เรื่องไหมนะครับ Slark มาอีกแล้วฮะ รอบไหนที่ไม่เล่นนี่ก็โผล่มาจังนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะดึงเป็น Warlock แล้วก็เดี๋ยวจะไปทาง full heal โดยหา Necro นะฮะ อาจจะไปทาง full นักรบแล้วก็ full healer ผสาน Troll ก็อาจจะเหลือแค่ขั้นเดียว เพราะว่าเราอยู่กับเอนโนสาย heal ด้วย heal ก็อาจจะเด้งดีอยู่นะ ต้องลองดูกัน
We come to defeat you.
ใครๆก็ เล่นสปิริตรอบนี้ก็สปิริตฮะ เจอกับ Bloodseeker ด้วย มีม้าแสงมายืนหน้าฮะ ผมไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไร <laughs> แต่ตอนนี้ฮะ Delta Slam มาแล้วโอ้ยโดนไปเต็มเลยต้องทำเคลือบเกตฮะ รอ Tidehunter อยู่เนี่ย ยังไม่โผล่มาเลยสักตัว แล้ว Bloodseeker ฮะดูเหมือนว่าจะเลือดเยอะนะ คิดว่าน่าจะใส่ผ้าคลุมฮะ ตอนนี้ก็โดนเสยไปครับ ก็ไม่มีใครหยุดอยู่ดีอ่ะ โดนปิดโบนัสติดตัวแล้วฮะ เรียบร้อยครับ Bloodseeker ตายไหมเรียบร้อยฮะ ได้ Bloodseeker มาแล้วอมนี้นายฮะทำอะไรได้ไหมตอนนี้เหลือสองตัวสุดท้ายครับ น่าจะไม่ไหวฮะแต่ skill heal ก็ cooldown แล้วนะครับ เรียบร้อยได้ heal แล้วก็ชนะไปในรอบนี้ฮะ โอ้โห เออ เมื่อกี้ว่าจะดึง Warlock ก็ลืมดึงเลย <laughs> ตอนนี้ก็เลเวลแปดแล้วฮะ เดี๋ยวเอาพัดลงไปแล้วกันนะฮะ เตรียมตัวจะทำเป็น full นักรบละ แต่นักรบก็ยังไม่ครบหกตัวเลย รอบนี้ก็เจอกับ Bloodseeker ฮะผสานเวทแล้วก็ท่าพื้นฐานครับ เวทของเขานี่รู้สึกว่าจะห้าตัวนะฮะ ใกล้จะไป full ละ แต่เคลือบเกตเรานี่ก็ไม่โผล่มาเลยฮะ Tidehunter และในรอบนี้ฮะดูเหมือนว่าฝั่งเขานี่จะไม่มีแทงนะ เจาะเข้าถึงตัวได้ง่ายมากๆเลยนะฮะ ไหนจะมีรถเกาะอีกก็ตีแบบนิ่มๆฮะสบายๆครับ รอบนี้ก็ชนะไปฮะ ไม่มี Delta Slam ก็โอเค
We're not backing down from a fight.
รอบนี้ ครับเจอกับ Assassin Void ฮะ นักรบเราก็แพ้ทาง Void นะฮะ แต่ Assassin ก็แพ้ทางนักรบเช่นกันนะ โดยเฉพาะ Tidehunter ต้องรอดูฮะว่าไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Tidehunter ยังไม่มีฮะ ฝั่งเขาโดดมาด้านหลังสามตัวครับ แล้วก็โหยิงฟรีเลยอ่ะ แบบนี้ฮะเสียเปรียบมากๆนะ ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างฮะอาจจะแพ้ได้เลย แล้วฝั่งเขาก็เป็นเอนโนสาย damage ฮะแจกพิษไปนะฮะ สถานะพิษนี้ก็มาลดผล heal ได้นิดหน่อยนะ แล้วดูเหมือนว่า Assassin เนี่ยก็จะมีสถานะที่ลดผล heal ด้วยเช่นกันฮะ ส่วนในรอบนี้ฮะโอเคครับยังชนะได้อยู่ฮะ แต่ก็ล่อแร่นะ ถ้ามี Tidehunter อีกตัวเนี่ยจะสบายกว่านี้นะฮะ
I hope they're ready to lose.
รอบนี้ฮะ เจอกับดูอิดป่าเถื่อนฮะเมดูซ่าก็มาแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะฮะ ตัวไหนที่เราต้องการเนี่ยมักจะไม่โผล่เลย แล้วรอบนี้ฮะเจอกับสี่ป่าเถื่อนนะฮะ ไว้นานนี่ก็จะเจ็บเองเหมือนกัน ตัวสามดาวของเขาก็เป็นแม็กนัทฮะ ขึ้นสามดาวมาได้จากผสานดูอิดนะ แล้วมาอยู่กับฮอปเกนสาย buff นะฮะ ตอนนี้ก็ buff แล้วฮะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีครับไอโอก็กลับไปชุบมาเป็นเทียนเวเตอร์ฮะไทนี่ของเราก็ติดอยู่กับหมีของโลดูอิดนะฮะ ใกล้จะตายแล้วครับ เรียบร้อยฮะ ก่อนตายก็โยนพ่อหมีมาให้เพื่อนๆนะ <laughs> แล้วตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าจะหวังพึ่งใครไม่ได้แล้วฮะ มีออมนี้นายฮะที่เลือดยังเยอะอยู่ฮะ เอนโนก็พยายาม heal นะ แต่ผสานป่าเถื่อนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมาแก้ทางพวก healer ได้เหมือนกันนะฮะ ยิ่งอยู่นานเนี่ยเราก็จะเจ็บเองไอโอตายไปแล้วฮะ และเหลือแค่หมีของโลริดฮะ เอนโนของเราถ้าไม่โดนล็อกก็พอที่จะสู้ได้อยู่นะฮะ แล้วตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าจะขโมยหน้ากากดูดเลือดมานะ heal นี่ก็แรงมากเลยนะฮะ ดูๆแล้วก็น่าเล่นเหมือนกันนะสำหรับ healer มาคู่กับเอนโนสาย heal โอเคครับเดี๋ยวเราจะเป็นทีมอมตะแล้วกันนะฮะฮิวให้ถึงที่สุด <laughs> โอเคครับดัสเซลฮะสองดาวแล้วฮะเดี๋ยวขายตัวที่ดองดองทิ้งไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาลงเลเวลฮะโอ้เสียดายเมื่อกี้ขายเมดูซ่าไปมือไวไปนิดนึงนะน่าจะเอาลงมาเล่นเล่นสักรอบสองรอบก่อนแล้วแบบนี้ฮะเอาตัวอะไรไปดีครับผมว่าเอานี่ดีกว่าสลาด้าคูณสาม <laughs> ลดเกาะกันให้แหลกไปเลย
No idea what they're in for.
รอบนี้ฮะเจอกับบัตซีเกอร์ฮะมีสปิริตเป็นทีมที่เอาม้าแสงมายืนด้านหน้าฮะสองดาวแล้วก็ตายไปแบบไม่มี damage ฮะโอ้โหน่าเสียดายมากเลยแต่หนักสุดก็น่าจะตรงนี้ฮะ Delta Slam โอ้โหโดนไปเต็มเลยเมื่อกี้เอาเมดูซ่าลงมาก็มีเคลือบเกตแล้วนะฮะและตอนนี้ก็โดนไปอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยฮะตัวหมดแล้วครับโดนสองรอบติดๆเลยแพ้ไปในรอบนี้ฮะ ผมว่า เอา Slark มาแก้
I'll win your war for you.
ขัดก่อนดีกว่าฮะเรามี Madness ด้วยนะฮะเมื่อกี้ก็ไม่รู้จะลงตัวอะไรด้วยเอา Slark มาแล้วกันนะเพราะวันนี้ก็เจอกับสปิริตค่อนข้างเยอะฮะไม่มีกันเวทก็เจ็บอ้าวเมดูซ่ามาแล้ว <laughs> ยังไงดีฮะเอ่อหรือว่าเราจะไปเคลือบเกตแบบ full ดีคุ้มไหมเดี๋ยวดูก่อนนะฮะนะฮะสปิริตตอนนี้เหลือแค่สองทีมนะฮะไปจะคุ้มหรือเปล่าครับกำยำเราก็ต้องแก้นะ Assassin Void ก็มีนะฮะแล้วก็จะมีป่าเถื่อนอีกด้วยจัดไม่ถูกเลยฮะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะฮะขั้นเดียวถ้าไม่ไหวค่อยไป full นะ
Time to repay a debt.
รอบนี้ก็เจอกับ Assassin Void ฮะถ้าได้ Tidehunter มาก็ช่วยได้เยอะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีครับลองดูฮะว่าไหวไหมนะ Slark เราก็โดดไปตี Templar Assassin นะฮะแล้วก็มีหน้ากาก Madness Madness ก็มีผลกับผสาน healer เราเหมือนกันนะฮะทำให้ดูดเลือดได้แรงขึ้นนะผมว่าแล้วก็ดูเหมือนว่ายังไหวอยู่นะฮะเจอกับ Assassin Void เราไม่ได้แพ้ทางขนาดนั้นนะฮะเรามี Warrior อยู่ก็ทำสตง stun Assassin เป็นอะไรที่แพ้อยู่แล้วนะฮะ เข้าสู่รอบที่ยี่สิบสามฮะผมลงเวลแล้วสุ่มกันนิดนึงโอเคฮะ Troll Lord มาแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่ Tidehunter นะเราจะไปทาง full Warrior ได้แล้วแต่จะไป full healer หรือไม่เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยฮะว่าควรจะไปไหมนะเพราะว่าตอนนี้ที่เราแพ้อย่างเดียวก็คือสปิริตฮะยังคิดอยู่ว่าจะไปทาง full ดีไหมหรือไม่ไปดีตอนนี้ก็เอา Troll Lord ฮะลงไปสนามก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ได้เวลาลองของฮะเจอกับสปิริตฮะมีผสานวอยแล้วก็เวทลงมาเป็น Storm สองตัวฮะ Void Spirit ก็สองดาวแล้วฮะ Earth ก็หนึ่งดาวอยู่สีฟ้าก็เริ่มทำงานแล้วฮะสองตัวสีม่วงก็กำลังจะมาฮะเรียบร้อยไปครับดูเหมือนว่าได้อยู่นะโดนเบาขึ้นเยอะเลยนะฮะแต่ก็โดนหลายรอบก็เจ็บอยู่ดีโอ้โหแล้วเขามี Void Spirit นะฮะปิดโบนัสติดตัวได้นะฮะทำให้โดนเวทก็แรงขึ้นเหมือนเดิมที่ฝั่งเราก็เหลือค่อนข้างเยอะนะแต่ฝั่งเขานี่ก็จับตัวไม่ได้แล้วก็มาอีกรอบฮะ Delta Slam เอนโดตัวสุดท้ายแพ้ไปในรอบนี้ฮะ Tidehunter ก็ยังไม่โผล่มาฮะ ผมว่าผมไม่รอละ ผมไม่เล่นละไอ้ full นักรบเนี่ย เดี๋ยวเรามาแก้ Delta Slam กันดีกว่าฮะ โดยการทำเป็น full เคลือบเกตนะฮะ แต่ก็ยังขาดเหมือนเดิมฮะ Tidehunter ซึ่งก็หายากมากมายฮะ เลขตัวหนึ่งผมก็ว่าจะไปทาง full Troll ด้วยเป็นทั้ง full Troll แล้วก็ full เคลือบเกตนะฮะ ที่ไปทาง full Troll เพราะว่าจะให้ Slark เนี่ยแหละฮะ ที่ใส่ Madness ตีเร็วขึ้นจากผสาน Troll นะ ก็น่าจะให้เขาเนี่ยแหละเป็นตัวแบกหลักของทีมนะฮะ รองลงมาก็ Troll Warlord แล้วก็เมดูซ่า รอบนี้เราก็เจอกับปาเทือน Druid ฮะ มีผสาน Summoner อย่างที่บอกไปฮะว่าสลาด้าสองดาวสองตัวเนี่ย ต้นเกมกลางเกมใช้ได้ดีฮะ พอท้ายๆเนี่ยเริ่มไม่ได้เรื่องละ เอาตัวอื่นมาแทนดีกว่านะ หรือไม่ก็ทำสามดาวเพิ่มเลือดให้เขาไป แล้วรอบนี้ฮะก็เจอกับหมีสองตัวฮะโลดูอิดเลือด Slark ใกล้จะตายก็เต็มอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห ดีเหมือนกันนะเนี่ย มีประสาน healer แล้วก็ใส่ Madness เนี่ยฮะหนึ่งดาวฮะใกล้จะตายหลายรอบนะฮะแต่ยังไม่ตายเลย แล้วเราก็ชนะไปในรอบนี้ฮะ Troll Warlord ก็เป็น damage ที่ค่อนข้างจัดเหมือนกันนะฮะมีประสาน Troll แบบ full ด้วย damage พื้นฐานเขาก็จัดอยู่แล้วนะฮะก็โอเคแหละสำหรับ full เคลือบเกตแล้วก็ full Troll ผมว่าน่าจะ work ลองดูกันฮะ item รอบนี้มาฮะ ลังเลเลยครับว่าจะเอา Skadi ให้กับเมดูซ่าดีไหม หรือว่าจะเอา Refresher ก็ตัดสินใจเอามาเป็น Skadi แล้วกันนะฮะ จริงๆ Refresher เนี่ยเอามาให้ Tidehunter ก็ดีเหมือนกันนะ Skadi ก็ดีดีคนละแบบฮะ จะ slow หรือจะ stun สองรอบ แล้วตอนนี้ฮะ full Troll ได้แล้วนะฮะ Witch Doctor มาแล้วนะ โอเค เอาเข้าออกอยู่อย่างเงี้ยแหละฮะ <laughs> เป็นทีมที่ผมเล่นแบบไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะฮะ ก็ดึงตัวเอาเข้าออกตามเกมนะฮะ ตอนนี้เราต้องแก้ทางสปิริตให้ได้ฮะ ไม่งั้นกี้ก็จบ รอบนี้ฮะเราเจอกับกำยำฮะมีมังกร แล้วก็มี Warlock ขั้นหนึ่งฮะใส่ Shadow Fiend มา สองตัวนะฮะ โอ้โห เกรงว่ามันน่าจะใบ้กันเองนะ แต่ patch ใหม่รู้สึกว่าเพิ่งอัปเดตมาในวันนี้นะฮะ คือถ้าทำ Warlock สามดาวได้เนี่ย ก็จะทำให้ปีศาจเนี่ยไม่ใบ้กันเองได้นะฮะ ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แต่ดูแล้วก็น่าเล่นดีฮะ ส่วนคลิปนี้ฮะเป็นของเมื่อวานนะฮะ patch ใหม่เพิ่งจะมาวันนี้ก็ถ้ามีโอกาสทำ Warlock สามดาวได้ก็จะลองดูนะฮะ ส่วนในรอบนี้ฮะ Slark ของเราเกือบตายแต่ยังไม่ตายแล้วก็ตายอยู่ดีโอเคฮะ ตอนนี้ Tiny ของเราฮะยังอยู่ฮะยังไม่ตายครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วมันก็โอ้โหโดนฉีดจบเลยอ่ะเอนโนของเราก็ฉีดคืนฮะมีเดกอนมานะฮะขโมยมา ส่วนเอนโนฝั่งเขาฮะเอาหน้ากากดูดเลือดเราไปนะครับเลือดเขาก็เลยเยอะกว่าแล้วก็ไม่ค่อยจะลดเท่าไหร่เลยนะฮะดูเหมือนว่ารอบนี้เราจะแพ้นะเหลือเอนโนตัวสุดท้ายนะฮะไม่ไหวครับ อ้าวยังไงฮะ เอนโนกับเอนโนฮะ แต่เดกอนเพิ่งจะ cooldown ไปนะฮะ น่าจะไม่ทันอยู่ดี บอกเลยฮะ ตีกันนานมากฮะ ระหว่างเดกอนกับหน้ากากดูดเลือดนะฮะ ฝั่งเราก็ใกล้จะตายแล้วฮะ แต่ก็มีเดกอนฉีดเข้าไปฮะ เลือดพอๆกันแล้วฮะ โอ้โห โคตรสูสี แต่ดูเหมือนว่า เอช พี เราก็น้อยกว่าฮะ ก็เลยต้องแพ้ไปฮะ แพ้ไปนิดเดียวเองนะ เข้าสู่รอบที่ ยี่สิบหก ฮะ ตรงนี้ไป สิบ ได้แล้วเหมือนกันนะ แต่ต้องยอมสละดอกเบี้ยนิดนึง อ่ะ มีเป็น Necro มาฮะ เดี๋ยวลงไปก่อนแล้วกันนะฮะ แก้ขัด ได้ประสาน Warlock มาสักขั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้ไลท์หัวใจมาด้วย ลองดูฮะจะ work ไหมนะ จริงๆจะลงเมดูซ่าไปก็ได้นะ แต่เดี๋ยวจะลองมา spam heal กันก่อน แล้ว Troll Warlord ก็มาอีกตัวนึงแล้วฮะ โอเค ไทนี่คงไม่ทำฮะ เดี๋ยวไทมาก็จะขายไทนี่ทิ้งนะ พัดก็เหมือนกันนะฮะ อาจจะไม่ได้เล่น ตอนนี้ก็แทงไปก่อน รอบนี้เราก็เจอกับ Bloodseeker ฮะ มีสปิริตฮะ ผมยังสงสัยว่าทำไมเขาเอา Keeper ไว้หน้าสุดนะ หรือว่าเขาไม่รู้ว่าต้องชาร์จ Slark เราฮะไปจับ Storm ฮะ จับไม่อยู่ฮะ จับได้แป๊บเดียวตียังไม่ตายเลย Delta Slam รอบแรกมาไม่โดนใครฮะ และรอบที่สองครับโดนไปนิดหน่อยนิดหน่อย Storm เขามีสามตัวนะ หยุดยากมากเลยฮะ ตอนนี้ก็เดลต้ากันรัวๆเลยครับ ดูสิฮะ เอนโนของเรายังไม่ตายนะ ยังพอฮิวได้อยู่ฮะ น่าจะหยุดได้อยู่ฮะฆ่า Storm ได้สักตัวก็จบแล้วเรียบร้อย มีเป็น Necro มาอีกตัวนึงฮะ มาสุ่มหากันนิดหนึ่งฮะ มาแล้วครับ Warlock ฮะ ก็เป็น full healer ได้แล้วนะ พัดนี่ก็เดี๋ยวเอาออกไปก่อนแล้วกันนะ ด้านหน้าสามแท้งอาจจะเอาอยู่ เดี๋ยวว่าลองดู full healer กันฮะ ว่าเอนโนของเรานี่จะเด้งเลือดได้ดีแค่ไหน รอบนี้ฮะเจอกับกำยำมังกรฮะมี Warlock ขั้นหนึ่งซาลาด้าก็ขาดอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะขึ้นทันหรือเปล่าฮะเขามี Shadow Fiend ฮะอยู่ตรงกลางเลยฮะโดน skill ทีก็น่าจะเจ็บมากๆเลยเรามาดูเลือด Slark กันดีกว่าฮะเลือด Slark นี่ลดเรื่อยๆนะไปตี Viper ฮะแต่ก็ดูดเลือดได้เรื่อยๆเหมือนกันฮะแล้วก็กลับมาเกือบเต็มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลดไปเหมือนเดิมฮะดูสิฮะโอ้โหเลือดนี่แบบเกือบตายแต่ก็ไม่ตายแล้วก็ยังไม่ตายอีกโอ้โห ยังครับยังไม่ตายฮะนี่ Slark หนึ่งดาวนะฮะโอ้โหสุดยอดครับแล้วก็ยาวไปฮะ แล้วใครจะคิดฮะว่าตัวแบกเกมนี้ก็ Slark เนี่ยแหละฮะ Slark หนึ่งดาว ใส่ Madness ดูดเลือดเกือบตายแต่ก็ไม่ตาย รู้สึกว่าก็เป็น combo ที่ดีนะระหว่าง Troll แล้วก็ Slark รวมทั้งผสาน healer ด้วยนะฮะทำให้ Madness นี่ดูดเลือดได้ค่อนข้างดี และเมดูซ่ามาอีกตัวแล้วเอายังไงดีฮะ Tidehunter ก็มาแล้วด้วย healer ก็เพิ่งจะเล่นนะ แต่ถ้า healer ไปเจอกับสปิริตยังไงก็แพ้ฮะ ถ้าอยากสู้สปิริตได้ยังไงเราก็ต้องไปทาง full เคลือบเกตอะเพราะว่า Delta Slam มาทีฮะ มันไม่ทันได้ฮิว ตอนนี้ก็มีเงินอยู่แค่ สามสิบสอง นะฮะ เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ดอกเบี้ยก่อนแล้วค่อยดึงกันในช่วงต่อสู้แล้วกันนะฮะ เนี่ยฮะเจอกับ Spirit Void ฮะ มีเวทแล้วก็ Assassin ได้เห็นกันจ่าๆเลยฮะว่า full healer นี่จะเอาอยู่ไหมเวลาเจอกับสปิริตนะฮะ Slark ของเราก็ไปตีอยู่กับ Templar ฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวฮะตายไปแล้วครับ และเนี่ยแหละฮะฮิวไม่ทันนะ skill มาแบบ ทั้ง Delta Slam ทั้งหมาแสงยิงมาพร้อมกันฮะ ยังไงก็ฮิวไม่ขึ้น โอเคฮะ อยากชนะต้องไปเคลือบเกตนะ แต่ก็ได้เห็นสมใจอยากนะฮะประสาน healer มาคู่กับเอนโนสายฮิวใช้ได้ดีเหมือนกันนะ ไอเทมรอบนี้มาฮะ เอาอะไรแก้ทางสปิริตดีนะ เป็น Spirit Void ด้วยฮะ ออกมารอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมาแก้ได้เลยนะครับ Black King Bar ก็ไม่มีโอเคฮะ เดี๋ยวเอา Quelton Blade มาแก้ทางกำยำก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาจัดเป็น full เคลือบเกตนะฮะ เอา Tidehunter ใส่มีดบิง Warlock ก็ไม่เล่น Necro ก็ยังพอเอามา spam heal ได้อยู่นะฮะ ยังมีผสาน healer อยู่ แล้วเดี๋ยวมาสุ่มหาตัวกันหน่อยครับ อ่ะ ได้ Witch Doctor มาตัวหนึ่ง Necro ฮะสองดาว Necro เป็นตัวที่ต้องมีนะ เนื่องจากเราเล่นเป็น Dazzle แล้วก็ Witch Doctor นะฮะ ก็จะได้ทั้ง healer แล้วก็ Warlock
This isn't over yet.
แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย กำยำมันหายไปแล้วนี่หว่า เหลือแค่ สองทีมฮะ เป็นสปิริตทั้งคู่เลยนะ ทีมนี้สปิริตฮะ มีม้าแสงแล้วก็ Bloodseeker ฮะ ม้าแสง สองตัวเลยซ้ายขวา มาดูกันฮะ ไหวหรือเปล่าครับ โดน Delta Slam ไปนะ รู้สึกว่าเบาขึ้นเยอะเลย แต่ม้าแสงเขาก็ชาร์จแล้วฮะ แล้วก็ยิงมาหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็ยิงมาโหฮิวทันไหมเนี่ย Slark เราก็ตายแล้วฮะ รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะ เนื่องจากว่าตัวหนึ่งดาวเราเยอะไปนะ ถ้า Slark สองดาวผมว่าน่าจะพอมีลุ้นน่ะ Tidehunter เราก็ยังหนึ่งดาวอยู่ด้วยฮะ รอบนี้เราก็แพ้ไปฮะ โอ้โห Templar Assassin ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วรู้สึกว่าทีมสปิริตอีกทีมหนึ่งนะ ที่เป็น Assassin Void ฮะ เจอกับทีมร่างคนของเรานะ ก็แพ้ไป เออ ใช้ได้อยู่นะสำหรับ full เคลือบเกตเอามาแก้ทางสปิริตนะฮะ และ Slark สองดาวแล้วฮะ น่าจะเห็นผลก็ตอนนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวสุ่มกันนิดนึงนะฮะ มาแสงก็มาแอคก็มีเล่นดีไหมไม่เอาดีกว่า ผมจะมีตัวหนึ่งฮะที่สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ ก็คือเอา Omniknight ออกมาได้นะฮะ อ่ะโอเคฮะ Tidehunter เราสองดาวแล้วครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเอาอะไรไปแทน Omniknight อ้าว Overlord ก็สองดาวแล้วฮะ แบบนี้น่าจะมีลุ้นฮะ มีแวว มีแวว รอบนี้ฮะก็เจอกับ Assassin Void ฮะ มีเวทแล้วก็สปิริตฮะ Storm สามตัวครับ เมื่อกี้เขาแพ้ให้เราแบบไม่เห็นนะ มาดูกันฮะเขาแพ้ยังไงครับ Storm ก็ลงมาตั้ง สามตัวนะ และตอนนี้ฮะ Delta Slam ก็เริ่มแล้วฮะ บอกเลยว่าใครสกิดฮะ ม้าแสงยิงมาก็ไม่เข้าฮะ โอ้โห full เคลือบเกล็ดมาแก้ทางสปิริตฮะ โอ้โห ดูฮะ ใครสกิดและเอนโนก็สาย heal ประสาน healer ก็มีนะฮะ รู้สึกว่า work อยู่นะฮะสำหรับทีมของผมโอเคฮะ ชนะไปแล้วเขาก็ถูกกำจัดนะ โดยอีกทีมหนึ่งนะฮะ ผมสู้กับร่างโคลนโอเคอยู่ฮะสำหรับทีมนี้เป็นทีมที่เล่นครั้งแรกนะฮะไม่ได้วางแผนอะไรเลย และทีมสุดท้ายก็เจอกับสปิริตฮะ มี Bloodseeker เดี๋ยวมาสุ่มหาตัวกันหน่อยครับ มีลิสมาครับ ลิสเอ่อไปแทน Omniknight คุ้มไหมนะ ลงไปหนึ่งดาว ลิสก็ตายอยู่ดีฮะ ได้ภาษาไร้หัวใจมาก็ช่วยได้นิดหน่อยฮะ แต่ผมว่า heal ของ Omniknight ก็ดีอยู่นะฮะ โอเคฮะ เมดูซ่าสองดาวนะฮะ Omniknight นี่เมื่อกี้ damage อันดับสามนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนได้แต่เดี๋ยวหาตัวที่ดีกว่า แล้วมาลองดูกันในรอบนี้ฮะ มีม้าแสงสองตัวฮะ น่าจะโหดกว่าเมื่อกี้นี้นะ Slark ของเราก็โดดไปจับ Void Spirit ฮะทำให้ Void Spirit เนี่ยไม่ได้ใช้ skill เขาลง Legion มาด้วยนะ Legion ก็ duel ฮะ เรียบร้อยไปครับ ได้ใช้ skill แล้วฮะ Delta Slam ก็โดนเท่าทีมเมื่อกี้นะฮะ ไม่ได้แรงมาก ไม่ได้ full เวทนะฮะ แต่ที่เจ็บๆเนี่ยน่าจะเป็นเพราะม้าแสงนะ ม้าแสงนี่ชาร์จนานมากเลยฮะเมื่อกี้แล้วก็เรียบร้อยไปฮะ ตัวยังเหลือเยอะอยู่รอบนี้ก็ชนะไปครับ ได้ว่ะทีมนี้ได้ว่ะเอามาเคาน์เตอร์ทีมยอดนิยมอย่างสปิริตได้ค่อนข้างดีเลยฮะ Delta Slam นี้แทบจะคันๆแต่ที่เจ็บมากๆนี่คือม้าแสงนะยิ่งชาร์จไว้นานยิ่งเจ็บมากๆเลยฮะและเดี๋ยวผมเอา Troll Lord ลงไปสองตัวดีกว่าฮะตอนนี้มี Troll Lord กับ Slark ฮะที่แบกเพราะว่าสองตัวนี้มันตีอยู่มุมๆฮะไม่ค่อยโดน Delta Slam ส่วนตัวที่โดนเนี่ยคือเมดูซ่าฮะซึ่งก็เมื่อกี้ไม่ตายด้วยนะสองดาวใช้ได้อยู่แล้วคราวนี้ฮะก็จะเหลือแค่ซาลาด้าฮะที่แทงอยู่ด้านหน้าคนเดียวฮะผมเอามีดบิงใส่ให้ไทเตอร์ไปฮะไป stun แนวหลังแล้วแบทไรเดอร์ฮะย้ายออกมาไม่ทันฮะลืมไปว่าไม่มีอัศวินแล้วนะเอาไว้ด้านล่างก็ได้นะฮะแต่เมื่อกี้อยู่ตรงกลางก็ไม่ตายนะอาจจะเป็นเพราะเกาะอัศวินฮะอ่ะมาดูกันในรอบนี้ดีกว่านะฮะ Slark ไปจับ Keeper ไร้ทางขวานะฮะรอบนี้ก็ใช้ได้อยู่ฮะลด damage ไปได้เยอะอยู่และตรงกลาง Delta Slam มาก็ไม่เท่าไหร่ครับแล้วก็มาอีกรอบนึงฮะโอ้โหรอบนี้มีสีม่วงฮะทำให้เจ็บหน่อยแต่ Warlock ก็ heal ขึ้นมาทันครับโอเคฮะรอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะชนะได้อยู่นะครับเขาเหลือยี่สิบสี่แต้มสุดท้ายครับตัวเราเยอะขนาดนี้ฮะกำจัดไปเลยครับที่หนึ่ง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากซาลาด้าฮะตั้งแต่ต้นเกมผมพยายามใช้เขามาตลอดพยายามคิดทีมที่จะใช้ซาลาด้าซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะสำหรับซาลาด้าฮะแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาทำเคลือบเกล็ดแบบ full แต่ก็อย่างที่เห็นฮะมันเคาน์เตอร์ผสานสปิริตได้ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีผสาน Troll มี Slark ใส่ Madness มี Necro มาเชื่อมระหว่าง Warlock แล้วก็ healer ทำให้ในทีมก็มี heal ทุกอย่างทั้งหมดนี้ไม่ได้คิดเลย <laughs> เป็นทีมที่เกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญนะฮะก็จะเห็นได้ว่าผมเอาตัวนั้นเข้าเอาตัวนี้ออกเดี๋ยวก็เอาเข้าใหม่เหตุผลเดียวก็คือไม่รู้ฮะไม่ได้วางแผนไว้มันก็เลยอาจจะเละๆหน่อยแต่ถ้าครั้งต่อๆไปก็อาจจะดีขึ้นนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฮะก็จบไว้เพียงแค่นี้ฮะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ